ครับสวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆเหมือนเดิมครับ วันนี้พามาอัปเดตลูกไก่ครับ อ่าพามาดูลูกไก่ชุดอ่าหลานบิ๊กกัฟนะครับ ชุดนี้บิ๊กกัฟอ่าบิ๊กกัฟกับบิ๊กกัฟข้นๆนะครับนี่ฮะมาดูเลยนะครับ ชุดนี้เป็นบิ๊กกัฟ อ่ามหานครบิ๊กกัฟนะครับมา มหานแล้วก็ติดพระจันทร์เสี้ยวด้วย มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับนี่ฮะนี่ฮะ เนี่ย นะครับ ก็เลยเป็นสีออกแปลกๆเทาๆแบบแบบนี้นะครับ เป็นบิ๊กกัฟ ผสมบิ๊กกัฟนะครับเป็นแล้วก็มหานครพระจันทร์เสี้ยวนะครับอ่า ชุดนี้ เป็นบิ๊กกัฟนะครับ บิ๊กกัฟแม่เป็นเอ่อดำเทพลีลาโดโกโก้เทานะครับนี่ฮะมาแปลกหนึ่งตัวมีหงอนแจ้เหมือนโดนะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับ เออ อ่ะ ชุดนี้ เต็มแล้วนะครับเต็มแล้วแต่ชุดนี้ หนึ่งคนนะครับ หนึ่งคนชุดนี้หนึ่งคน โอเคชุดนี้ก็เป็นบิ๊กกัฟนะครับบิ๊กกัฟ แสนกลมหานครแดงหล่อนะครับชุดนี้ก็กำลังโตนะครับ เรารออีกนิดหน่อยกำลังสวยนะครับ นี่ชุดนี้ เนี่ยสวยๆเลยครับ อ่า เดี๋ยวก็จะ พวกนี้กินข้าวเปลือกได้แล้วนะครับนี่ฮะ กินข้าวเปลือกได้แล้วนะฮะผมให้กินข้าวเปลือกแล้วนะครับ อ่า โอเค อ่ะ ชุดนี้ที่หลายๆท่านถามเข้ามาก็คือเป็นเป็นมหาเวทนะครับ มหาเวทแม่แสนกลนะครับนี่ฮะมาแล้วพร้อมแบ่งแล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับใครมีที่มีทางก็แจ้งผมเข้ามาได้นะครับ ไม่ ไม่รับจองปากเปล่านะครับ พร้อมก็จัดเลยนะครับนี่ตัวตัวนี้ตัวผู้ครับตัวนี้สวยอยู่ตัวนี้ก็ตัวผู้ครับ นี่ฮะ ตัวนี้ตัวผู้ออกแดงๆนะครับตัวนี้ตัวเมียตัวเมีย นะครับได้เป็นคู่อยู่ครับนี่ฮะตัวผู้ นะครับตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นไก่ซีนะครับเก็บขึ้นมาเลี้ยงไว้นะครับอยาก อ่า <laughs> ตัวนี้จะเป็นลูกแม่โกโก้นะครับก็เลยเก็บไว้นะครับแม่เดียวเลยนะครับ นะ นะฮะอันนี้มันจะมีแค่นี้นะครับ เพราะมันตายไปตัวหนึ่งไอ้เพราะมันตุ๋ยไปตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ อ่าอันนี้คือเก็บไว้มาตอนตอนมันยังเด็กก็เลยมันยังมันก็เลยอยู่ด้วยกันนะครับ อ่า อ่าแล้วมาดูชุดนี้นะครับ ชุด ชุดนี้เป็น มหาเวทนะครับเหมือนกันนะครับแต่ว่าแม่แม่เขาผมแบ่งไปแล้วที่ไปอยู่กรุงเทพนะครับตอนนี้ไปอยู่ เป็นแม่เดือยนะครับที่ใครเคยเห็นน่ะที่เคยลงคลิปเป็นแม่ออกเดือยเล็ก แม่นั้นนะครับแบ่งไปกรุงเทพแล้วนะครับก็เลยเหลือแต่ลูกนะครับก็ชุดนี้นะครับ เนี่ยฮะมีแต่ตัวผู้นะครับ เนี่ยตัวผู้สีแดงๆนะครับใครชอบสีแบบนี้ก็ แจ้งผมเข้ามาได้นะครับ อ่า โอเค อ่ะ อันนี้เป็นชุดทองเอกชุดสุดท้ายนะครับ นี่ฮะ ชุดทองเอกชุดชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวผู้ล้วนๆเลยนะครับ ก็สนใจก็เอาไปปล่อยนะครับ ทองเอกดำเทพลีลานะครับ นี่สวยตัวนี้ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ทองเอกดำเทพลีลานะครับ เทาสามหมื่นห้าครับ แล้วมีที่ก็เอาไปปล่อยดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ยาวมากแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ มาอัปเดตให้ชมนะครับ เนี่ยชุดนี้ตีชุดนี้แข้งดีครับ ชุดนี้ โอเค